ยองใส่แกโปงไปคีนึง สวัสดีจ้า พบกับเราช่องพังน้องมุก Family นะคะ ในวันนี้มีใครมาหาน้องมุกเอ่ย ถ้ามีใครมาหาน้องมุกเนาะ
ครับมาแล้ว
เอาสวยๆก่อนเลยสวยๆก่อน
ครับเลยครับผม ครับผมเดี๋ยว
นะวันนี้มีอะไรจะให้กิน นะวันนี้มีอะไรจะให้กินด้วยเสียงดังจังเลย
ช้าง ขอบคุณครับเดี๋ยว
กราบขอบพระคุณคุณแม่แคทนะคะ ที่สั่งแตงโมนะคะ มาให้กับพ่อพลาย
ขอบคุณครับผมนี่นะครับผมแตงโมครับแบ่งคนละครึ่งนะครับกับน้องมุกนะครับผม
นะคะกับน้องมุกเดี๋ยว คนละครึ่งนะคะ
ครับ
นะคนละ3ถุงนะคะคนละ3ถุง
ไปนู่นไป
นะขอบพระคุณคุณแม่แคทเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ คุณแม่จ๋า มาดูน้องมุกเขาก็แบบเห็นพ่อพลายมาก็นะ
พอแล้วเดี๋ยว
นะขอบคุณสวยๆโอ้ยเสียง เสียงไม่สมตัวเลยนะ นี่นะคะกราบขอบพระคุณคุณแม่แคทนะคะ
อาหารกันเนาะ
ที่สั่งแตงโมมาให้ทานนะคะ เอาพ่อพลายมาทานที่บ้านเลย ตอนแรกว่าจะพาน้องมุกไป นะทีนี้
ร้อน
ร้อน <laughs> ร้อนนี่แหละค่ะ คุณแม่
ร้อนมากเลย
นะร้อนแล้วก็เลยพาพ่อพลายมานะคะ
ใครจะหมดก่อนลูก
ใครจะหมดก่อนเอากินแข่งกันกินแข่งกันปอกเปลือกไว้ให้ปอกเปลือกให้ทานนะคะ
เปลือกด้วย
ปอกเปลือกให้ทานนะคะ นี่นะคะทานใหญ่เลย กินแป๊บเดียวเท่านั้นแหละนะคะ แล้วก็หมด นะสั่งแตงโมนะคะมาให้ทานเนาะ นะคะ ก็ อากาศร้อนๆเนาะ นะได้ทานแตงโมนะเย็นๆชื่นใจ
บางทีก็จะได้นอนอยู่กับน้องมุกแล้วครับผมคืนนี้
บางทีก็อาจจะได้นอนน้องมุกเดี๋ยว
รอดูนะครับผมรอดู
รอลุ้นนะคะ ว่าจะได้นอนหรือเปล่า
ได้
นะหมดแล้ว คือไวแท้ ไวจริงๆเลย น้องมุกเขายังกินไม่ไปไม่ถึงไหนเลยนะคะพ่อพลายกินหมดซะแล้ว แบ่งหน่อย <laughs> แบ่งหน่อย <laughs> ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะครับ
กราบขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณแม่เป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เมตตานะคะ สั่ง
แตงโม
แตงโมนะคะ แตงโมมาให้กับพ่อพลายนะกับ
หวานนะครับผมเข้าไป ชิมแล้ว
น้องมุกนะคะ ได้ทานน้องมุกยังกินไม่หมดนะคะ ยังกินไม่หมด แต่ว่าพ่อพลายหมดแล้วนะคะ หมดแล้ว
กินไวจังเลย
กินไวจังเลยโอ้ยกินไวจังเลย
หมดเหมือนกัน
โอ้ยหมดเหมือนกัน
ของน้องมุกก็หมดเหมือนกัน
โอ้ยหมดเหมือนกันโอ้ยน้องมุก น้องมุกเป็นสัตว์อีกแล้วค่ะแม่แม่
ร้องอีกแล้ว
โอ้ ยเป็นสัตว์อีกแล้วนะ
ไม่รู้เป็นอะไรเลย ล้มเรือหรือเปล่า
โอ้ดูจ้องใหญ่เลยนะเห็นพ่อพลายเขาจัดผลไม้อยู่ด้านนู้น <laughs> โอ้ยพ่อพลายจั
อย่าจ้องอย่างนั้นสิ อย่าจ้องอย่างนั้นสิ อย่าจำหน้าอย่างนั้นสิ
ดผลไม้ไว้ด้านนู้นนะคะจัดผลไม้เดี๋ยวเราจะไล่ผลไม้ต่อนะคะ นะเผื่อว่าจะได้ปิดร้านไวๆนะคะนะคืนนี้จะได้ นอนหรือเปล่า <laughs> คืนนี้จะได้นอนหรือเปล่านะคะ
ได้นอนอยู่ด้วยกันหรือเปล่า
โอ้ยดูจ้องตามพ่อควานใหญ่เลย นะดูเดิน
อย่ามองตาอย่างนั้นสิ
ดูไม่กระพริบเลยเด้อแม่แม่ขานี่ <laughs> โอ้ยเนาะ จ้องตาไม่กระพริบเลยนะคะ เดี๋ยวค่อยกินต่อพ่อพลาย จะให้แม่ควานไลฟ์ผลไม้ก่อนเนาะ นะเดี๋ยวแม่แม่แวะเข้ามานะขอบพระคุณคุณแม่แคทนะคะ ที่สั่ง
โอ้ยถอยไปหมุนไปหมุนไป
แตงโมนะคะมาให้ทานนะคะนะปลอกเปลือกนะคะนะจะไม่ให้กินทั้งเปลือกเนาะ
หมุนไป
นะปอกเปลือกให้ทานนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะขอร่ำขอรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าได้เจ็บอย่าได้จนนะคะคุณแม่จ๋าคิดหวังสิ่งใดปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมดังความมุ่งมา่ปรารถนา นะคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ นี่ก็มาไลฟ์ให้ นำมาไลฟ์ขอบคุณนะขอบคุณคุณแม่แคทนะคะที่สั่งแตงโมมาให้กับพ่อพลายกับน้องมุกได้ทานเนาะนะคะเย็นๆหวานๆนะคะได้ทานช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆแบบนี้เนาะ นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ต้องแยกแบ่งกันครับผมไม่งั้นก็ใครกินหมด
เดี๋ยวต้องแบ่งกันนะคะไม่งั้นน้องมุกไม่ได้กินนะเพราะพลายกินหมด นะต้องแบ่งกันนะคะคุณแม่มาแบ่งให้ กินนะคนละ3 ถุงแล้ว
ต่อไปนี่เดินมาถึงหน้าโรงเรียนนี่ริ้วมาเลยวิ่งมาเลย
อ๋อเดินมาถึงหน้าโรงเรียนเนี่ยรีบวิ่งมาเลยใช่ไหม
วิ่งริ้วมาเลย
รู้ว่าจะได้มาที่ไหนใช่ไหม
ว่าจะมาบ้านน้องมุกวิ่งริ้วมาเลย
ดีใจดีใจ
เดินเร็วเดิน
น้องก็คิดถึงผลไม้นั่นแหละเนาะ
ได้มาบ้านน้องมุกแล้วมีอะไรกินหวาน
มาบ้านน้องมุกแล้วมีของกินเยอะใช่ไหม
ได้แล้ว ก็อยากจะมาบ่อยๆเนาะ
อยากจะมาบ่อยๆ โอ้ย ให้แม่ควานทำกันสาดก่อน ให้แม่ควานทำกันสาดก่อนแม่ควานจะไปอยู่ฝั่งนู้น <laughs> นะให้น้องมุกกับพ่อพลายอยู่ฝั่งนี้ นะอยู่คนละหลักไปเลย นะให้แม่ควานทำกันสาดก่อน
มาอยู่ด้วยกัน
นะตอนนี้แม่ควานยังไม่มีงบ ให้อยู่ด้วยกันเนาะ
ทำอะไรไม่ได้
นะทำอะไรไม่ได้ไม่มีงบเนาะนะคะ ทำการสาดด้านข้างนี้นะคะด้านข้างบ้านน้องมุกด้วยแหละนะคะยังมีพื้นที่ว่างอยู่ นะพอทำได้ นะคะขอบพระคุณคุณแม่แคทนะคะที่ นะสั่งแตงโมมาให้ทานเนาะ นะคะก็ไลฟ์นี้ก็นะมาไลฟ์ขอบคุณนะขอบคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะเดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์ต่อไปนะคะแม่ควานจะไลฟ์ผลไม้แล้วนะคะพ่อ พลายเนี่ยมองตามพ่อควานใหญ่เลยกำลังจัดผลไม้ <laughs> ขึ้นเตียงนะคะกำลังจัดผลไม้ขึ้นเตียงเนี่ยมองตามใหญ่เลยค่ะ นะท่านใดจะ ร่วมเมตตาน้องนะคะเรียนเชิญได้นะคะแม่ ผลไม้ยามบ่ายๆนะคะได้พ่อพลายทานด้วยนะคะวันนี้มาเยี่ยมน้องมุกถึงบ้านเลย นะคะมาอยู่กับน้องมุกถึงที่บ้านเลยเนาะ นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าค่ะ ขอบพระคุณคุณแม่แคทนะคะ สวัสดีจ้า